เมนูนี้ครับลาบลอยเลือดครับลาบลอยเลือดด้วยพี่น้อง ขมๆครับรสจัดๆนี่ ครับบ่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนพบพ่อกับบ่าวจักรี Channel ครับผม มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องคือเก่าละครับ เป็นเมนูนะครับ ลาบลอยเลือดครับผมสูตรขมๆครับสูตรบ่าวจักรีผมเผ็ดๆรสจัดๆครับผมใส่กับ ผักกาดหินผักกาดหลังบ้านคือเก่าละครับมีถั่วพูน้ำครับมื้อนี้ลูกโดดครับผม แต่แน่จังน้อยครับผมหมากลิ้นฟ้าก็มีครับมื้อนี้ไปต่อยมากเนื้อไงเลย <laughs> ซัดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผมเบิ้งพี่น้องเต็มติ๊บครับผม นี่แหละครับ ลอยเลือด บีครับบีแท้ครับผม ผมอำลำ รสจัดจัดครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เขามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรีผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำเด้อครับมาครับผมบ่หลายอย่าห่างครับผมนำเลยเขาไม่ไม่ฮ้อนๆ <laughs> หนูควรจะได้กินแป๊ะเที่ยงคือเก่าครับพี่น้อง คุณทองให้ค่ำก่อนโอ้หนูจัดครับมื้อนี้ ผมอำลำ ร้อยเลียดพี่น้องร้อยเลียด เมนูประจำท้องบ้าจักตี ก็ขอโทษขออภัยนะครับคนที่บ่กินดิบนะครับเนื้อดิบก็ ของแซ่บก็แล้วแต่ผู้มักนะครับ มาครับลุยเลยครับแซ่บๆบ้าจักตีครับ ผมครับครับ แน่นอน ตัวผู้มีมัน วันบ่ครับเบิ่งเบิ่ง เถิงก่อนบ่ อืม อืม สุดยอดครับ บรรยากาศร่มหนาว อากาศเริ่มเย็นครับมื้อนี้ ร่มแห้งครับมือร่ม เย็นสบายครับอากาศกำลังดี ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงพอดีครับหาโมงกว่า อันนี้ก็มี กินยำไหนแซ่บนั่นครับลาบ อืม หน่อยน้ำข้าง เบิ้ง กำลังดีครับมันฟ้ากำลังอ่อนพอดีพอดี อยู่บ้านปลูกไว้เลยครับมันฟ้ามันเป็นต้นบ่สูง แต่ว่ามันหน่วยบ่ค่อยใหญ่ สุดยอดครับ ผมอำลำ นำมาพัก ปลูกไว้บ้างครับ มาผักกาดกับว่าแมน สลัมกับว่าแมน บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง ร้อยเยอะ ขมขมเผ็ดเผ็ด ยังว่าง ลุงบินตำ เขาก็บรรยากาศครับ ให้มาหน้า ร่มวีวี แมงวันก็อยากนำ ไหลลงข้าง แซ่บปะยัง ผักอยู่บ้านง่ายเลยครับนี่ครับ ชุดสองชุดแรกเบิดไปแล้ว สุดยอดพี่น้อง ว่าผิดหวัง เผ็ดเผ็ดขมขมแซ่บแซ่บ <laughs> อิ่มพอดีพี่น้อง บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศนะครับ ทุ่งนาคือเก่าแล้วครับมาฝากพี่ฝากน้องครับ นี่ก็เป็นเมนู ก้อยลอยเลือดครับสูตรขมๆคือเอาละครับสูตรบ่าวจักรีครับผมกับผักสวนหลังบ้านครับผมเริ่มปลูกไม้แล้วเริ่มเหง้าเริ่มเก็บกินได้แล้วครับผมบรรยากาศ ร่มวีวีครับ <laughs> ที่เขาปีใหม่แล้วเด้อครับรักษาสุขภาพกันน้ำครับผมฝาก รักษาสุขภาพกันนะครับ มันเป็นไข้เป็นหวัดครับอากาศเปลี่ยนครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ขอให้มีแต่โชคสลาบครับผมลำลำไปรวยครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้บ่าวจักรีได้ไหมด้วยครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ่าวจักรีสิพาพี่พน้องกินเขากับหยังนะครับเอาหยังมาสู่พี่สู่น้องกินครับผมนี่ครับบรรยากาศร่มแห้งครับวันนี้เริ่มแล้วครับ เริ่มหนาวเปลี่ยนอากาศแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ